สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุขพามาดูดอก ชมพู่มะเหมี่ยวใหม่นะคะ มาไลฟ์ให้ดูค่ะ อันนี้นะคะที่ ถ่ายไปที่แล้วเริ่มบานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะบาน บานเยอะเลยค่ะ ที่ยังไม่บานก็มีนะคะ เพราะว่าดอกมันออกเต็มต้นเลย แต่กระรอกอะค่ะ กระรอกมันจะมากินนะคะเนี่ยมากินดอก ต้องคอยไล่ค่ะเนี่ยค่ะ เยอะเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กินเท่าไหร่นะคะเนี่ย ดอกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะมุมสูงนะคะ ค่ะป้าสุขก็เอามาฝากนะคะ มาชมกันแค่นี้เดี๋ยวถ้าเกิด มันบานพึบกันนี้แล้วก็ติด ร่วงนะคะก็จะ ถ่ายให้ดูอีกนะคะ เนี่ยค่ะดอกบานสวยมันเริ่มจะร่วงแล้วมันก็เริ่มบานค่ะ สวัสดีนะคะ